กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผม XzerRock วันนี้เราจะมาสอนลง mod เกม MotoGP 22 กัน อันดับแรกให้เราเข้าไปที่เว็บ Race Department จากนั้นสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วก็เลือก mod ที่เราต้องการจะลง เดี๋ยวผมจะมาสอนลง mod ปี 2023 แล้วกัน ไป ก็ถ้าเราไม่สมัครและล็อกอิน มันจะไม่ขึ้นให้ดาวน์โหลดนะครับ เราต้องสมัครและล็อกอินก่อน พอเราล็อกอินเสร็จแล้วเราก็เลือก mod กันไป แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย อย่าง mod ตัวนี้เขาจะมาเป็นลิงก์อีกทีหนึ่ง เราก็โหลดมาแล้วก็ก๊อปลิงก์นี้ไป แล้วเราก็กดโหลดใหม่นะครับ กดเซฟไป จากนั้นไปที่ Steam ครับ ไปที่เกม คลิกขวา Property ไปที่ Local File ตามนี้เลยครับ พอมาหน้านี้ไปที่ MotoGP 22 Content แล้วก็ Pack นะครับ จากนั้นลากไฟล์นี้ ลากลงไปได้เลย วิธีลง mod ง่ายมาก จากนั้นก็เข้าไปดูกันในเกม ถ้าลงเสร็จแล้ว ตัวเกมก็จะขึ้นว่า MotoGP 23 แบบนี้ ป่ะ เราลองเข้าไปดูกัน จะสังเกตได้จากปีกหลังของดูคาติ นี่เลย ก็จะมีบางคันนะครับ ไม่ได้ทุกคัน เพราะว่ามันก็เพิ่งอัปเดตมาเนาะ รออัปเดตเวอร์ชัน 1.2 กัน KTM ก็เปลี่ยนสปอนเซอร์เฉยๆ Aprilia นี่เปลี่ยนนิดเดียวเอง แล้วก็ RNF ตอนนี้กำลังทำลายอยู่นะครับ ผมเห็นใน Discord แก๊สครับ Yamaha ตามนี้เลยครับ ก็จะตัด Suzuki ทิ้งออกไป ไม่มีแล้ว ไม่มีให้เล่นในออนไลน์ด้วย สำหรับใครที่ลง mod นะ ตามนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า